สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการเที่ยวขั้นเทพเมืองต้องห้ามพลาดในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในเมืองที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางสายหมอก เมืองแห่งความโรแมนติกที่เต็มไปด้วยภูเขาและดอกไม้ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเสพความสุขกันที่ phetchabun ครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ phutabberk นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับสำหรับคนที่มาจังหวัด phetchabun แล้วเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะครับเพราะความสูงนะครับโอ้โหถือว่าสูงที่สุดในจังหวัด phetchabun นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบทะเลหมอกนะครับมาได้ตลอดทั้งปีครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยนะครับโอ้โหเห็นกันแบบตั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 บเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยบรรยากาศที่เรามาเนี่ยประมาณสัก6 โมงเช้าก็จะเห็นหมอกแบบเต็มไปหมดละอีกสักพักหนึ่งเนี่ยสายๆหน่อยนะครับก็จะเห็นเมืองข้างล่างบรรยากาศสวยงามโอ้โห สดชื่นมากๆ สำหรับคนที่ชื่นชอบทะเลหมอกแบบนี้นะครับสามารถมาได้ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับก็จะเห็นทะเลหมอกให้เห็นเนี่ยตลอดทั้งเดือนเลยนะครับคือตอนนี้บรรยากาศเนี่ยโหหมอกแบบหมอกเยอะมากคือมองไม่เห็นมือตัวเองเลยฮะดูดิฮะ <laughs> มือหาย นี่อยู่นี่ แต่ว่าขับรถขึ้นมาอันตรายนิดนึงควรจะแบบรีบมาพักแรมก่อนในช่วงแบบ ช่วงเย็นๆแล้วก็ตอนเช้าตื่นมาเช้าหน่อยเพื่อที่จะมาดูทะเลหมอกแบบนี้ครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายครับในการเดินทางขึ้นมาในช่วงตอนแบบเช้ามากๆขนาดนี้หรือไม่ก็ตอนค่ำๆ โอ้โห หนาวไหมฮะ ฮะนี่เป็นแฟนคลับของผมที่มาดูผมในการถ่ายทำแถวนี้นะฮะ เนี่ยฮะก็เห็นพี่ๆนักท่องเที่ยวที่มาต้อนรับเราเป็นอย่างดีจริงๆแล้วเขาไม่ได้มาต้อนรับหรอกครับเขามาดูของเขาเหมือนกันครับ กินอะไรครับ
กินโรตีค่ะ
หรอสั่งรสอะไรไปอ่ะอันไหนอร่อย ชีสไข่แสดงว่ากินบ่อย ขอบคุณครับ
มาให้ชิม
มาจากไหนฮะ
มาจากนี่เลย
อ๋ออยู่ที่นี่อยู่แล้วเหรอ
ไม่ใช่อยู่ดอยล่างแล้วขึ้นมาเที่ยวดอยบนนี่แหละ
มาบ่อยไหมมาบ่อยไหม
ไม่บ่อยเพิ่งมาเคยมา
แล้ว พวกหมอกจะเฟดประมาณกี่โมง
เอิ่ม
มา พัชราภา อ้ำมา
เดี๋ยวกินเองได้
ไม่เอาอยากป้อน นี่ปกติแต่งตัวเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นแล้วแต่โอกาส
อย่างนี้ค่ะที่บ้านแต่งอย่างนี้
อ๋อนี่ชื่ออะไรครับโทษทีฮะ
ชื่ออะไร ชื่อฝน
ฝนฟอย อันนี้คือ บัวหิมะนะครับ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่ อันนี้บัวชมพู บัวหิมะเขาบอกว่ากินแก้ความหวานและเบาดัน ความดันและเบาหวานนะครับแก้ความดันและเบาหวาน อ๋อ เหมือนขนมหวาน อร่อยมากเลยอ่ะ โอ้โหนี่เป็นไงครับบรรยากาศตอนนี้นะครับประมาณช่วงสัก9 โมง 10 โมงเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเห็นละฟ้าก็จะเริ่มเปิดแล้วนะครับหมอกก็เริ่มจางแล้วเพราะว่าแสงจากพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็ลมเริ่มแรงพัดพวกไอหมอกอะไรต่างๆนะครับไปละมองเห็นบรรยากาศด้านล่างนะครับจังหวัด phetchabun เนี่ยนะครับเรียกว่านี่180 องศาเลยนะครับแต่เกิดไปทางนี้ก็จะเป็น360 องศาซึ่งมุมนี้ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นจุดยอดที่สามารถมองวิวรอบจังหวัด phetchabun ได้360 องศานะครับรวมไปถึงตรงจุดที่ยอดที่สุดซึ่งเมื่อเช้าที่เราไปมาเนี่ยนะครับเห็นเลยเห็นยอดเลยจุดสูงสุดของ phutabberk ครับ ตอนนี้อากาศก็ยังเย็นๆสบายๆอยู่นะครับ แต่ว่าแดดอาจจะแรงนิดนึงแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เกิดว่า ไม่กลัวดำเนี่ยก็สามารถอยู่ได้สบายๆเลยแหละครับ
phutabberk เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัด phetchabun มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ประกอบอาชีพด้วยการทำการเกษตรแบบขั้นบันไดตามเชิงเขา ในช่วงหน้าฝนยังมีไร่กะหล่ำปลีที่สวยงาม ส่วนหน้าหนาวมีดอกนางพญาเสือโคร่งเบ่งบานเต็ม phutabberk เลยแหละครับ
อีกหนึ่งสัญลักษณ์นะครับของ phutabberk นะครับนั่นก็คือไร่กะหล่ำปลีนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบถ่ายภาพนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับที่จะมาโพสต์นะครับกับภาพเก๋ๆบนไร่กะหล่ำปลีแห่งนี้ครับแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ ก็ไปกับแสงสีกับสิ่งที่สวยๆก็เหมือนผีเสื้อราตรี